สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อสายในงวดก่อนเพิ่นให้เข้า ศูนย์หก ตรงๆนะครับ เป็นความฝันของเพิ่นล่าสุดนี่เพิ่นฝันแล้วพี่น้องนะครับ ฝันหน่อยๆฝัน คือเก่านะครับลองไปติดตามความฝันพ่อสายเลขฝันหน่อย ตีง่ายไปตามกันเลยครับอ่ะสวัสดีครับพ่อสาย
ค่ะสวัสดีจ้า
เออสวัสดี
วันนี้มาสองสองคือเก่าเด้อพ่อสายมานำความฝันครับพ่อสายเด้อเนี่ยเลขคำนวณพ่อสายงวดก่อนให้สามแปดตัวเดียว เป็นยังคือไปแปดแปดน้ำ
บ่มักเลขเบิ้ล
อ่ะ
บ่มักเลขเบิ้ล
ผมมากเลยเพื่อนโอ้ยน่าจะให้น้ำเนาะไอ้จ้า
แต่ว่ามันเออมันก็เป็นไปได้ก็บ่คิดว่าสิมามาแห้งปานนั้นเนาะ
เออให้สามแปดแล้วก็ให้ให้สามแปดแล้วก็ให้แปดแปดน้ำรถเด้อสามแปดแปดเลยเด้อวันนี้พ่อสายก็เห็นแล้วว่าพ่อสูตรคำนวณ
เรียบร้อยแล้ว
มันนี้ก็มาตามรอบสองเด้อนะครับ
ซอกหาหมดสุ
อืมพอดีพอสายฝันน้ำ
แก่สมุมแล้ว
ที่แรกว่าใจแต่เป็นตุ้ยไทย
ลง อืม
เป็นตุ้ยเพิ่นท่านใดจะคลิปอยู่ของพ่อสาย
ลงตัวเก่าอยู่
แต่ว่าบัดนี้พ่อสายเราฝันน้ำหมดเลยเอาว่าฝันก็ต้องว่าอัน
ฝัน
ต้องเอาคำนวณ
ฝันว่าไปลงกลางน้ำคือยังน้ำแมงคือยังสาบักไงบ่เดี๋ยวไปพุ่นฟังอยู่พุ่นถ้าพุ่นฟังอยู่พุ่นเป็นกิโลพุ่น
เจ้อ้า
มีก็ได้กูยังสิขึ้นฟังได้เนาะพะนะแต่ว่าน้ำเพียงคอยังสิไปตลอดเอ้ากูว่าตายดอกก็จะขอแต่ว่าบ่ถ่วมหัวก็บ่ถ่วมหัวอยู่ย่างไปถึงร้อยถึงย่างไปบุ้ยหมองนั่นนะใครอยู่มันหันใจได้อยู่เพียงคอพอดีว่าแต่ว่ากวงพูนฟังพูนฟัง จนตกใจ เห็นจังบักไก่มันเจ้าสิตีวางไหนแล้ว
โอ้พ่อสายอยู่กลางน้ำเจ้
อยู่กลางน้ำน้ำเพียงคอนี่
ฝันว่า กลางน้ำ
ผู้เดียวบ่
เอองวกไปใส่ก็บ่มีคน
ผู้เดียว ผู้เดียวก็สิบ่ก็เก้าเก้าหนึ่งของ <laughs> แม่นเนาะ
เออคือวางสัตว์นี่เนี่ย ผู้ชายเนาะ
เราผู้เดียวอยู่กลางน้ำแหมแม่นเนาะ
เขาเขาชี้เลี้ยมาเขาก็บอกหัวซ่าไหม
เจ้
ชี้เลี้ยกายเสย
อืม
คิดว่าไหม
พ่อสายไปวางได้เลยบ่
บ่บ่วางได้แล้วพอน้ำบ่ได้ท่วมหัวบ่ย่านแล้วชี้กายก็กายแล้วเฮาก็เทิงร้อยเทิงยัง
พอดีไหมโอ้ย
ว้ายคิดฮอดน้ำพอลี่แท้
มันก็เป็นบ้าแต่พอดีพะนะพอสายก็บ่
มัน ป้าถ่ายคลิปพ่อสายไปได้คิดฮอดพอลี่อยู่
เออธรรมดาผมยังไง
มันก็เขียนแต่พอดีนะมื้อใดก็
เออธรรมดาเออโอ้
โอ้ย
อ๋อ
เขียน
เออบ่แปลกเขียนไหมเขียนผิดเขียนใหม่
ไม่เอาไหม ให้ดอกว่าได้เขียนเพื่อน
เดี๋ยวมันจะได้รู้
เขียนซื้อผัวกับว่าเป็นดอกผัวจักผัวกับว่าได้เนาะ
ว่าของพ่อไหนพ่อไหนมันเข้าไม่เข้า
เขียนพอดีพะนะว่าพญาสายก็บ่ว่าบ้าครับ
เออ
เอาเป็นมีฝันได้ไฟสายเนาะบัดนี้เนาะ
เออฝันคือว่าน่ะฝันว่าอยู่กลางน้ำน้ำบ่ท่วมหัวดอกแต่ว่ากว้างครับกว้างคักปุ่นเดี๋ยวเห็นคู่อยู่ปุ่นฟังสูงไกลๆปุ่นไม่ยิงจะได้กูยังสิยางฮอดฟังเนาะซั่นเทิงร้อยปลากระเดิดเทิงยาง น้ำแม่มันกว้างครับ แต่ว่าน้ำมันเสมอกันไปเลยไหม บ่มีหม่องเลิก
อืม
เพียงข้อไปตลอดเลยแต่ว่ากว้างพูนหมองฟัง เอ้าฝันแปลกอยู่ตัวเดียวเจ้าหันใจได้บ่ย่านแล้วมันหันใจได้อยู่เนาะน้ำบ่ท่วมดังเนาะ อยู่กลางน้ำก็บ่ย่านแล้ว ถ้าว่าเฮาหันใจได้อยู่เนาะ
ครับผม โอ้นี่เป็นฝันพ่อสายเนาะ
เออฝัน
ฝันเมื่อไรฝันขึ้นบ่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืมพ่อสายก่อนก่อน
คือมันในไปทางตึกแหบ่แม่นนะตึกแหก็น้ำขอนหมดแล้วมีแต่พอบวกกล้วย
เด้ อันนี้มันน้ำมัน
อันนี้มันน้ำมันหลายน้ำ พะโลพะงานน้ำคือน้ำทะเลนี่กว้างครับพุ่นเดี๋ยวเห็นฟังอยู่เป็นกิโลพุ่น
อ
เจ้าหน้าที่ยางหอดฟังเนาะบัดคืออยู่กลางน้ำครับเจ้าเนาะเจ้า
ืม ครับผม
ดีแต่ว่าน้ำบ่ท่วมดัง
มีสองฝันอ๋อแต่นี่สิ
เพียงข้อ
บ่อันนี้คำนวณตัว
สิตีวางได้ก็แล้วแต่สิตีแล้ว
โอ้เป็นหมอคำนวณ
อันนี้คำนวณ
อันนั้นฝันทึงๆ
ฝันอีกทั้งเทิงเมื่อก้อนเขาฝันพอสายเขาหกศูนย์
เออ
ฝันศูนย์ให้เมีย ว่าเมียอัน
เออตีรถ พอตีบ่เป็นดอก
เออ
ตีให้ เอฟ ซี เพิ่นว่าเขาเทียเพิ่นมักก็ซื้อบ่มักก็บ่
เอาคำนวณภาษาตัวไหน
คำนวณ
เออ
ก็ตัวเขาละวงไว้นั่นล่ะ
ลงตัวไหน
วงแปดสิบ
ลงแปดสิบเนาะ
เรื่องแปดแปดสิบ
อืม เน้นละเขียนว่าเน้นแปดสิบละ
เออเน้นแปดสิบ
เรียนมาเน้นติ
เออเน้นตัว
สูตรคำนวณเนาะ
อืม
แต่ว่าฝันนี่หมอรวยตีสิบหก กับสิบเก้าเด้
เออก็แล้วแต่หมอด้วยจิตตีแต่ว่าพอตีบ่ออกหรอกจักว่าจะไปอยู่ในกลางน้ำพุ่นกูสิฮอดฟังง่ายบ่น้อเลี้ยมากก็บ่ขอขึ้นไปน้ำก็บ่ขึ้นตัดสินใจ
อืม
ถึงร้อยถึงยางเอาไปมากก็ฮอดฟัง
อืม ถือว่าฝันดีเนาะ
อืมฝันดีอยู่น้ำมันเสมอกันไปเรื่อยแม่เขาก็บ่ยางเลยทุ่มเขามีเลี้ย
งวดนี้วิ่งนี่มันใจแปดเลยบ่พ่อสาย
มันใจแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียวแขนๆเนาะแต่ว่าให้แปดศูนย์
แปดศูนย์เป็นเป็นตัวเน้นตัวหนักนั่นล่ะ
ศูนย์ศูนย์แปด มันมีตัวอื่นอีกวะตัวเดียวเลยวะ
บ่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 มี
อ๋อตัวเดียวแขนเด้อนะครับ
เออมีมีตัวเดียวเท่านี้
อืม เป็นสองอย่างง่ายล้น
อืมโค้งสุดท้ายอยากมาก็มาได้
ของพ่อสายงวดนี้
เป็นฝันกับคำนวณติสองอย่าง
เออฝัน เป็นฝันกับอันคำนวณเนาะ อืมเออ
เพิ่นสิเบิ่งเอาดอก เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
คำนวณเนี่ยแปดศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดนะครับตามนี้เด้อนะครับ เลขฟัน
ชุดเดียวน่ะเลขคำนวณหลายชุดเลยเถอะ
อืม
ล่าสุดแล้ว
มันเปลียงเงิน
เอฟ ซี สิลงมาติ
เออสิลง
ขึ้นน้ำไปเขียวดอกว่าจะเล่นเหล้าสิบห้าดอกก็เลยขึ้นไปน้ำไปเขียวเลยสิบหกแล้ว
สิบหกก็มีนะ
เออสิบหกสิบเก้าเด้อนะครับพ่อสาย อืม
เลขฝันน่ะ
แม่น ขึ้นน้ำเลขเหล้าไม่เขียวที่ ไว้ซื้อสิบห้าเลขไม่เขียวมาเนี่ย ขึ้นน้ำมาลำมาลำที่
อืม
ก็เลยลงว่าสิบห้าที่เนาะ
เอาเลขเลข เลขนั่นดอกที่มาดิ
ว่าว่าเรื่องเหล้ามาแรง
สิออกมื้อแลงไหมไม่ใช่
อืม
มีเขียวแล้วฝันดี
ออกมื้อแลง
โอ
แล้วฝันขี่รถป้ายแดงมาดอก
้ เออไปแดงกับฝันดีอยู่แต่ว่าหางเดียวเขาหางเดียวเขา
เออ
นี่มันสิเขานี่อ้างอ้างตัวเลขไป เอฟซี
อ้างแล้วอ้างแล้วอ้างบ่โดนกัน
เพิ่นเห็นไป เออโซ่โซ่ตัวเลขเพิ่นเพิ่นเห็นไปพี่น้องเอฟซี
อ่าช่วยช่วยอีกช่วยอีกยันมาเห็น เอาภาษายันมาเห็นเห็นว่าไงเราอีกนะ สิบหกสิบเก้าเด้อนะครับของภาษา คำนวณเพิ่นแปดศูนย์ ศูนย์แปดเท่านี้แหละนะครับอืม ชัดเจนเด้อนะครับเอา อืม
เออ โชคหมานทุกคนเด้อพี่น้องเอฟซีเอ้ย
ประมาณทุกคนเนาะ
จ้า
มีแค่นี้ละแนวทางก็ได้
เจ้
อืม
มีแต่ฝันครับนี่เนาะให้เนาะ
อืม
ฝันกับคำนวณ
เดาซื้อแล้วก็เดาแบบนี้แล้วมันได้เงินอยู่ฮะเทียมันเข่าก็เขา
ฝันทีใดล่ะพ่อสาย
ฮะรุดก็รุดฮะ
ฝันทีใด
โอ้ยก็ดึกดึกแล้วตีหนึ่งตีสองหมดละ
ทีหนึ่งทีสองเนาะ
อืม ว้าตัวน้ำก็น้ำจนตกใจเนาะน้ำแม้แต่ว่ามันเสมอกันดีไหมเป็นขึ้นลาดปูนนี่
อืมฟื้น
ย่างไปย่างไปว่าสิตกบวกว่าตกเพียงข้อไปตลอดข่อยก็ดีใจอยู่แต่ว่าข่อยหำหดอยู่เพราะว่ามันน้ำเลือกจากจานนี่อย่างนี้มันอยู่ในน้ำนี่หำ
เฮ้ยมันมีอยู่วะ
น้ำมันกว้างไหม
มันมันมีอยู่มันใส่งานได้อยู่วะ
จักแล้วมันคือจานแนวสัตว์อยู่ในน้ำแต่ว่ามันบ่เจอ
ไปหาปลาหลายกันฝันว่าได้อยู่ลอยน้ำเนาะ
เออ
เออ
เออคืออยู่
เดี๋ยวไปหยังก็นุ่งสั่น
เอา นั่นล่ะคันบ่มักเรียกฝันกันแถวใต้ละ
อืม
เน้นบอกพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นวางส่วนแนวทางมีซำนี้
พ่อสายอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดแล้ววะอืม
เออ
นั่นเขาก็มาอยู่พอดี
เอ้า เขาก็ฝันเลยตัวเนี่ย
เออ
ไปเกี่ยวบ่ถามเนาะ
เออ
เกิดพศได้ก็
สองห้า สองพันห้าร้อยเจ็ด
สองพันห้าร้อยเจ็ดอืม
เกิดเกิดความมุยายถอสิ
เออสองห้าศูนย์เจ็ดนั่นแหละวะ
ว่าไงฝันเพิ่นครับฝันเขาอยู่ตรงกันตัวเนี่ย
เกิดความมุยายถอ แม่นนี่อายุหกสิบเอ็ด
อืมฝันให้สิบหกอายุหกสิบเอ็ด เพิ่นฝันว่ามันไปลอยน้ำนะผู้เดียว
อันเดียว
เทิงร้อยเทิงยางน่ะมันน้ำเพียงคอแต่ว่าอยู่ฟังไก่มีกูกูสิฮอดฟังง่ายบ่นอนน้ำขึ้นเลิกครับแต่นอน
อืม
พวกเขาเลี้ยขี่พานไปเทิงเลี้ยเทิงน้ำฟงใส่พนันเลี้ยหางเงาเขาเขาขี่สวนไปสวนมา
โอ้หางยาวเลยเด้อ ว่ามีจอดเอาเลย
บ่มีจอดเอาเลยแม่
โอ้
พานกูไปเหรอมึงไปโลดว่ากูหันใจได้อยู่กูบ่ตายดอกก็บ่ตายดี
เอาสรุปไม่รู้เอาสรุปเนาะ
เออ
ไม่ตื้อเอา
จะจะสรุปให้แนวทางให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เป็นจังซั่นล่ะพวกมันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับสรุปว่าพอสายฝันว่านะครับ
มีซำนี้ล่ะเออ
ฝันว่าอยู่กลางน้ำนะครับฟังในห้างฟังละกิโลนะครับว่า
ถือก็ถือก็ได้เท่าละ
ในฝันนี่น้ำเสมอกันเพิ่นยางเอาเพิ่นว่า
บ่ถือก็เสียเท่าละมีสองแนว
ย่างไปนี่บ่บ่ ลมบวกบ่ลมหยังนะ
ต้องมันมันต้อง มันต้องเสี่ยงจังหน่อยแนวมัน
น้ำเพียงข้อพอดีนะครับได้ตีสิบหกสิบเก้าเด้อนะครับสำหรับความฝันของพ่อสายส่วนเลขคำนวณเพิ่นมาแปดศูนย์ตัวเดียวนะครับกับการนำศูนย์แปดนะครับ เป็นเลขคำนวณพ่อสายในวิ่งแปดให้โชว์เข้ามานำพ่อสายในวันนี้เด้อนะครับ มีทั้งความฝันมีทั้ง คำนวณล่ะงวดก้อนเพิ่นให้เลขฝันเข้าหกศูนย์เต็มๆเด้อพี่น้องเข้าศูนย์หกนะครับ
เลขเลขมามืดกันมาอีกติดต้นคันว่าเบิ่น
เออ วันนี้ก็สิมันอีกก็เราสิบเก้าสิบหกเนี่ย เอาสำหรับขอบคุณพ่อสายหลาย
เออ
ไปหาปลาหมันๆเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ
เอออาดีดี